โอเคเพื่อนๆนะ มาลงทะเลระดับยากกันบ้างนะ ก็จัดตัวประมาณนี้นะ หมอหนึ่งอ่าเขาเรียกอะไรนะ นักร้องหนึ่งแล้วก็ carry สองนะ ลองดูกันนะเพื่อนๆนะ พยายามยิงหนวดให้หมดนะ ผมต้องเดินไปทางนู้นนะ เพื่อที่จะยิงหนวดนะ แล้วคนที่ติดสัญลักษณ์นี่ก็ห่างๆเพื่อนไว้นะครับ กรุณายืนห่างๆเพื่อนไว้ อ่า เพราะว่ามันคนที่ติดสัญลักษณ์มันก็จะหน้ามืดตามัวไปครับ นับเทิร์นให้ดีด้วยนะเพื่อนๆนะ นี้สองแล้วนะ แล้วก็สามนะ อันนี้สาม มี skill อะไรก็ใส่กดไป นักร้องด่านนี้ยังไม่ค่อยมี เขาเรียกว่ายังไม่ได้เป็นพระเอกนะ แต่ดันด่านสี่นักร้องสำคัญนะ มันมันฟอกอากาศนะเพื่อนๆนะ อ่ะนี่ยัดเตรียมยัดได้เลยนะเดี๋ยว ยัดครับ นักร้องติดสัญลักษณ์บ่อยมากเลยนะ อ่า ต้องเคลียร์หนวดให้หมดด้วยนะ นักร้องหลังๆยิงแรงนะบอกเลย เพราะนักร้องมันต้องการแค่พาวหนึ่งครั้งที่เหลือมันก็ยิงแรงละ โอเค ก็ลองดูนะลองมาเล่นดูแล้วก็ด่านด่านสี่นะ ใครที่มีสัญลักษณ์ก็ให้ carry แช่ให้นะครับ turn แรกนะ หรือถ้า carry ติดสัญลักษณ์ก็แช่ตัวเองเลยครับ อ่านี่ไม่มีนะไม่มีใครติดสัญลักษณ์นะ ปล่อยครับ ยิงให้โดนลูกไฟนี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะเหมือนทั่วไปเลยเล่นแบบทั่วไปเลย อ่านี่ โอเค บอสร่างนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ แต่ร่างสองมันตีแรง มันแรงตรงไอ้นั้นด้วยไอ้ที่ฟอกอากาศนะถ้าไม่มีฟอกอากาศนะโคตรโคตรเจ็บเลยอากาศหายใจไม่มี นักร้องสำคัญนะต้องมีนะ แล้วก็หลบหลบแม่น้ำตรงนี้ออกด้วยนะหลบด้วยนะ อย่ายืนทับน้ำนะ อ่ะมี skill ก็ใส่ไป โอ้โหผมหน้ามืดว่ะ ยิงตามความรู้สึกแล้วกัน แต่หน้ามืดของผมมันดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะผมมีสองจอ ผมสามารถสลับจอไปดูได้ว่าผมยืนอยู่ตำแหน่งไหนอ่ะมุมสามสิบสี่นะ ผมยิง อ่ะ โดนไหม ไม่โดนนะอ่าดูจอเล็กเอาไม่โดนแต่แรงยิงมันกะไม่ได้นะ หน้ามืดเลย โอ้ฟองน้ำอยู่ติดกันสามอันเลยสวยสวยไม่ใช่ฟองน้ำดิวิญญาณ นะนี่อยู่ติดกัน ผมมอง มืดมากเลย เดี๋ยวมันก็สว่างนะนี่เอาไป วิญญาณเอาไปเก็บไปให้เยอะที่สุด เหมือนมันช่วยเรื่องบัฟเรานะเพื่อนๆนะ โอเค น้ำมาอีกแล้ว หลบน้ำกันดีๆ นักร้องมันตีทีเดียวแต่มันตีแรงกันนะผมว่า ผมชอบเหมือนกันนะ เล่น เล่น เล่นไม่ยากด้วย เดี๋ยวเร็วสว่างเฮ้อะปวดตา โอเค โอเค น้ำไม่มี ทันนี้ไม่มีน้ำนะ ผมปล่อยเองครับ เพราะว่าตัวผมแรงกว่า ร่าง ร่างแยกพยายามให้ตัวที่แรงกว่าปล่อยนะครับ อ่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้นับ turn เลย โอ้โห ลืมเลย ผมว่าอยู่ ผมลืมอะไร ลืมนับ turn คิ แล้วทีนี้จะรู้ได้ไงว่า turn ไหนคิ <laughs> นะ ต้องนับ turn ดีๆด้วยนะเพื่อนๆนะ แต่ผมว่ายังไม่นับ turn ก็ผ่านนะ ไม่นับก็ผ่าน น้ำนะ น้ำนะ หลบน้ำ อ่า หนีน้ำก่อน โอเค บอสเหลือสามสิบกว่าเปอร์ นี่นะ ยิงแรงนะ นักร้องอ่ะ นัดเดียวก็จริงแต่เก้าหมื่นกว่าเกี้ย นักร้องผมอัพเป็น เอ ที เค หมดเลยนะ เน้นเอาแรงอย่างเดียวเลย แล้วโดนผมอีกแล้วอ่ะ อ่า คนอื่นเยอะแยะ ไม่โดนนะ หมึกเนี่ย แล้วมืดตึ๊บเลย เออ โดนอยู่นะ ตีดู เออ <laughs> ตีแบบมืดๆไป พยายามดูองศาแค่นั้นแหละ นักร้อง นักร้องน้องรัก อื้อหือ ตีแรงนะนักร้องอ่ะ เออ ผมกะให้โดนวิญญาณด้วยนะ โอเค บอสเหลือสิบเปอร์ อ่าบอสล่างสองมาแล้วนะเพื่อนนะ โอ้เพื่อนเราอากาศหายใจไม่พอแล้วว่ะ นั้นต้องให้ เทิร์นไหนไม่ได้นับดิ ผมสองตัวผมนับไม่ทัน อ่าเดี๋ยวเอามาอยู่ใกล้ฟองน้ำนะ คนที่มีสถานะอากาศหายใจไม่พอต้องอยู่ฟองน้ำนะเพื่อนนะ เนี่ยอย่างที่แดงๆแบบนี้นะเนี่ยต้องมาอยู่ฟองน้ำอย่างมันกรองอากาศให้ผมแล้ว นะไม่ทันบอกไม่ทัน ตายแล้วก่อน อ๋อโดนหมึกด้วย เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ นักร้องตีแรงไหมรอดูเพื่อน เนี่ยน่ะตีแรงนะไม่ใช่เล่นๆผมบอกเลยนักร้องไม่ใช่ของเล่น เพราะมันบวก เอ ที เค นะแล้วเนี่ยมันดูช่วยมันกรองอากาศให้เพื่อนด้วยโอ้โหโคตรสุดนะผมบอกเลยนักร้องเนี่ย ไม่มีไม่ผ่านนะ <laughs> ไม่งั้นเมื่อกี้ขาดอากาศหายใจตายได้เลย โอเคน่าจะจบนะ อ่า นักร้องปิดเกมให้ โอเค ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะไม่ได้ยากนะขอทักเวลเจ็ดเวลแปดนะ เวลเจ็ดเวลแปดขึ้นไปนะครับตีแรงๆนิดนึงนะครับ สีฟ้าออกเยอะเหรียญเสบียง สีม่วงไม่มาเลย โอเคนะลองไปเล่นกันดูนะเพื่อนๆนะผมขอเล่นด่านสามและด่านสี่ให้ดูแค่นั้นพอนะเพื่อนๆนะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ